เอาเลยครับคุณผู้ชมครับก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ map A One Piece Game และในคลิปนี้คุณผู้ชมครับผมมีสิ่งเด็ดๆที่จะมารีวิวนะครับนั่นก็คือดาบ limited ทั้ง 2 เล่มของ map นี้นะครับดาบเล่มนี้ครับ 100 Million Blade นะครับนี่เลยครับโคตรเท่เลยนะครับและอีกเล่มหนึ่งนะครับเก่าแก่มากๆเลยนะครับ Easter Egg นะครับหาไม่ได้อีกแล้วเช่นกันนะครับมาดูซิว่าดาบเล่มไหนเนี่ยจะดีกว่ากันนะครับ
Robux หมดแล้วเติมร้านไหนดีนะ
นี่เลยมารุช็อปร้านเติม Robux rate แจมแถมยังมีบริการกดผลปีศาจและ gift game pass ด้วยแหละมาต้องจัดหน่อยแล้ว ฟาร์มเองก็เหนื่อย Robux ก็หมดสงสัยต้องใช้บริการร้าน Devil Noob Shop ร้านรับฟาร์ม map Roblox และยังมีบริการรับเติม Robux แท้ rate 5 เติมโคตรเร็วด้วยโหโคตรดีถ้าอยากใช้บริการลิงก์ด้านล่างเลยนะครับโอเคครับผมจะเริ่มรีวิวจากดาบเล่มนี้ก่อนละกันนะครับดาบ
โห โคตรดี
Easter Egg นะฮะดาบเล่มนี้เนี่ยหาได้ตอนช่วงวันอีสเตอร์นะฮะซึ่งตอนนี้เนี่ยน่าจะหาไม่ได้อีกแล้วนะครับแต่ว่ามันมีข่าวลือให้หนาหูนะครับว่าถ้าลง raid dungeon เมตรเนี่ยมีโอกาสที่น้อยมากโคตรที่จะ drop ดาบเล่มนี้เช่นกันนะแต่ผมคิดว่าน่าจะหาไม่ได้อีกแล้วนะครับคือดาบโคตรเท่นะดาบสวยมากๆเลยครับและเมื่อเคลือบฮาคิก็จะเป็นแบบนี้คุณผู้ชมเป็นดาบดำตึงๆนะฮะโอ้โหตอนไม่เคลือบหวานแหววตอนเคลือบปุ๊บดุดันขึ้นมาทันตาเลยนะฮะโคตรเท่เดี๋ยวผมจะให้ดู2 skill ก่อนละกันนะครับเพราะว่าดาบเล่มนี้มีแค่2 skill นะครับอันนี้ก็จะเป็นท่าการฟันปกติทั่วไปของดาบเล่มนี้นะปกติเลยนะฮะ skill แรกครับ skill Egg Rush นะฮะเป็น skill ตัว Q นะครับคุณผู้ชมดูครับนี่ครับเป็นการเสกไข่ลงมาโจมตีนะฮะเป็นไข่ของวันอีสเตอร์นะครับ skill ต่อไปครับ skill สุดท้ายนะฮะ skill Sunday Festival นะฮะประมาณนี้คุณผู้ชมครับปั่นตึงๆฮะนี่โอ้โห บอกเลย skill นี้ตอนใช้งานเนี่ยเป็นอมตะด้วยนะฮะไม่โดน damage คุณผู้ชมครับใช้ในการ PVP ลง raid dungeon combo กับผลโมจิได้โคตรดีนะฮะและดาบเล่มต่อไปนะฮะผมจะรีวิวแบบต่อเนื่องเลยละกันนะครับจะเป็นดาบ limited เล่มที่ 2 ของ map นี้นะครับดาบเล่มนี้หาได้ตอนช่วงมันครบรอบอะไรสักอย่างนี่แหละของ map นี้นะฮะผมเองก็ลืมไปแล้วนะครับคุณผู้ชมครับมันนานแล้วนะใครที่ยังมีดาบเล่มนี้อยู่นะครับก็แสดงว่าเรานั้นดวงดีมาก drop โคตรยากผมตีไปเกือบ100ตัวนะครับกว่าจะ drop นะฮะ drop ยากจริงๆนะฮะและรูปร่างของดาบเล่มนี้ผมชอบมากที่สุดแล้วนะครับเมื่อกดฮาคิคุณผู้ชมครับแบบนี้นะฮะไม่มีสีดำนะฮะนี้ไม่แน่ใจว่าเขาจงใจหรือเปล่ามาดู skill กันดีกว่านะครับ skill ของดาบเล่มนี้ก็จะมีแค่2 skill เหมือนกันนะครับแต่ว่า skill ทำ damage เนี่ยมีแค่ skill เดียวนะครับเพราะว่าอีก skill เนี่ยเป็น skill heal นะฮะมาอันนี้ก็จะเป็นการฟันฟาดแบบปกติทั่วไปนะฮะก็เท่ครับโคตรเท่นะฮะ skill แรกครับ skill นี้ Boss Explosion นะฮะนี่ครับปุ๊บ ปรึมก็จะมีโลโก้ของสตูดิโอผู้สร้าง map นี้นะฮะคุณผู้ชมครับโผล่ขึ้นมานะครับบอสสตูดิโอนั่นเองครับนี่ครับปึ้มเห็นไหมประมาณนี้ครับและ skill ที่2นะครับบอส heal นะครับนี่ครับ ปึ๊บเป็น skill heal นะครับคุณผู้ชมครับแล้วก็จะมีกิมมิคด้วยนะครับ100 ล้านนะฮะบอกเลยว่า skill นี้เนี่ย heal โคตรแรงนะฮะมาเดี๋ยวผมกระโดดลงน้ำคุณผู้ชมครับและมาดูซิว่ามันจะ heal แรงขนาดไหนนะครับคุณผู้ชมครับอ่ะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวขึ้นไม่ได้คุณผู้ชมเฮ้ยทะเลดูดทะเลดูดทะเลเอาจริง <laughs> นี่ครับคุณผู้ชมฮิวครับทีเดียวเต็มหลอดนะครับเลือดเท่าไหร่ก็เต็มหลอดนะครับโคตรดีตบมือ ดีจริง เดี๋ยวผมเนี่ยจะไปเปรียบเทียบนะครับระยะเวลาในการลง raid dungeon เกียร์4นะครับระหว่าง 2 ดาบนี้นะฮะด้วยการใช้โจมตีแค่ดาบนะฮะซึ่งผมจะเริ่มจากดาบ Easter Egg แล้วกันนะครับ stat ดาบ 3,283 นะฮะประมาณนี้ไปลุยครับคุณผู้ชมครับเข้า raid dungeon นี้มาปุ๊บเบาเสียงก่อนเลยนะฮะแล้วก็เก็บผลให้หมดคุณผู้ชมครับไปลุยกันเลยดีกว่าครับ skill แรก Egg Rush นะฮะ damage เท่าไหร่ไม่รู้นะครับไม่เห็นนะฮะดูตรงนี้แล้วกันนะครับว่า damage เท่าไหร่นะ skill ที่2ครับ Sunday Festival นะครับ damage 100,000 กว่า3รอบนะครับถือว่าไม่ค่อยเก่งนะฮะสำหรับยุคนี้นะครับอันนี้คือดาบยุคนู่นน่ะก็ถือว่าเป็นดาบที่เก่งมากเลยนะในยุคนู้นนะครับโอเคคุณผู้ชมครับเรียบร้อยครับเคลียร์ raid dungeon นะครับใช้เวลาไปทั้งหมดครับ3นาที55วินาทีนะครับเทียบเท่ากับการใช้ผลปีศาจเลยนะเอาจริงๆก็คือเร็วนะฮะต่อไปนะครับก็จะเป็นอีกดาบหนึ่งนะครับคุณผู้ชมครับเป็นดาบ limited อีกเล่มหนึ่งนั่นแหละนะครับนี่ดาบเล่มนี้นะครับลุยครับคุณผู้ชมเริ่มจาก skill แรกครับ skill ที่2เนี่ยเริ่มไม่ได้นะฮะไม่มี damage นะครับคุณผู้ชมครับเห็นไหมไม่มี damage นะ skill ที่2นะครับ skill แรก damage ก็ 200,000นะครับก็ใช้ได้ครับใช้ได้แต่ว่ามันมีให้ใช้ damage แค่ skill เดียวนี่สิคุณผู้ชมครับผมก็จะกดแค่ skill Q skill เดียวพอเนาะ oh my god คุณผู้ชมครับตอนนี้ผ่านมา7นาที33วิแล้วนะครับคุณผู้ชมครับจบแล้วครับของดาบเล่มนี้นะฮะแทบไม่ต้องเปรียบเทียบอะไรกันอีกแล้วนะครับก็โอเคครับคลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับคุณผู้ชมน้องๆคนไหนนะครับอยากให้ผมเนี่ยเปรียบเทียบอะไรกับอะไรอีกนะครับลองคอมเมนต์ไว้ดูได้นะฮะผมจะลองทำคลิปมาให้ดูแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ใครที่ชอบฝากกันกดไลค์ด้วยถ้าชอบมากๆนะฮะอย่าลืมครับฝากกันกด Subscribe ด้วยก็จะขอบคุณมากๆสำหรับคลิปนี้ไปละจู้บ๊ายบายไปแล้วครับ